สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาคริต เสนหลิม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อยู่โรงเรียนบ้านสมอง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา วันนี้ผมจะมาเลียนเสียงไก่ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
เสียงไก่ขัน ไก่ชน
อุก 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 อุก
เสียงไก่ขัน ไก่แจ้ เสียงที่หนึ่ง
แอะ อี แอ แอะ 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 แอะ อี แอ แอะ
เสียงไก่ขัน ไก่แจ้ เสียงที่สอง
แอะ อี แอ อู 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 แอะ อี แอ อู
เสียงไก่ขัน ไก่ป่า
แอะ อี แอ แอะ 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 แอะ อี แอ แอะตัก
เสียงไก่เวลาตกใจ
ตัก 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 กะตัก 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 ตัก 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 ตัก
เสียงไก่ถูกชำแหละ
ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม วันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ